นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วินัยมุขเล่มที่2 กัณฑ์ที่16 จำพรรษา เป็นธรรมเนียมของบ้านเมือง ในครั้งโบราณ เมื่อถึงฤดูฝน ต้องงดการไปมาหาสู่ต่างเมืองชั่วคราว มีตัวอย่าง เช่นพ่อค้าสัตว์พาหนะ ถึงฤดูฝนณที่ใด ต้องหยุดพักณที่นั้น เป็นอย่างนี้เพราะทางเดินเป็นหล่มไปไม่สะดวก นอกจากนี้ยังจะถูกน้ำป่าหลากมาท่วมด้วย เมื่อครั้งปฐมโพธิกาลภิกษุยังมีน้อย ถึงฤดูฝนท่านก็หยุดเที่ยวจาริกตามลำพังของท่านเอง ไม่ต้องทรงตั้งเป็นธรรมเนียม ครั้นมีภิกษุมากขึ้น จึงได้ทรงตั้งเป็นธรรมเนียม เมื่อถึงฤดูฝนให้หยุดอยู่ที่เดียว ไม่ไปแรมคืนข้างไหนตลอด3 เดือน เราเรียกกันว่าจำพรรษา ดิถีที่กำหนดให้เข้าพรรษาเรียกวัดสูปนายิกา ในบาลีกล่าวไว้สองคือ ปุริมิกาวัดสูปนายิกา วันเข้าพรรษาต้นหนึ่ง ปัจฉิมิกาวัดสูปนายิกา วันเข้าพรรษาหลังหนึ่ง วันเข้าพรรษาแรกมีที่กำหนดว่าเมื่อพระจันทร์วันเพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้ววันหนึ่ง คือวันแรมค่ำหนึ่งเดือนแปด วันเข้าพรรษาหลัง เมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะนั้นล่วงไปแล้วเดือนหนึ่ง เหตุไฉนจึงกำหนดวันเข้าพรรษาไว้เป็นสอง เป็นปัญหาที่มัวอยู่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เสด็จพระอุปัชฌายะของข้าพเจ้า ทรงสันนิษฐานว่าวันเข้าพรรษาในปีหนึ่งมีแต่วันเดียว แต่ในบาลีกล่าวไว้เป็นสองนั้น ปุริมิกาวัสสูปนายิกา ได้แก่วันเข้าพรรษาในปีมีปกติกมาส ปัจฉิมิกาวัสสูปนายิกา ได้แก่วันเข้าพรรษาในปีมีอธิกมาส ที่ต้องเลื่อนวันจำพรรษาจากกำหนดแรกออกไปอีกเดือนหนึ่ง พระมตินี้เพ่งอาการเพียงเท่านั้น ชอบแก่เหตุ แต่ตามโหราศาสตร์ การที่ต้องเลื่อนวันจำพรรษาออกไปอีกเดือนหนึ่ง คือเพิ่มอธิกมาสนั้น ก็เพราะในวันเพ็ญแรก พระจันทร์ยังหย่อน โคจรไม่ถึงฤกษ์อาสาฬหะ ถึงฤกษ์นั้น ต่อวันเพ็ญหลังเมื่อเป็นเช่นนี้ วันเข้าพรรษาก็มีแต่วันเดียว คือเมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้ววันหนึ่ง เทียบกับสุริยคติกาลหลังวันเพ็ญในเดือนกรกฎาคม ถ้าในเดือนนั้นมีวันเพ็ญเป็นสองหลังวันเพ็ญหลัง ข้าพเจ้าเชื่อว่าครั้นรจนาบาลีพวกภิกษุคงไม่เข้าใจในโหราศาสตร์ ถึงกับจะหมายความว่าวันเข้าพรรษาหลังกำหนดเมื่อพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้วเดือนหนึ่งนั้น อันเทียบได้กันกับวันเพ็ญในเดือนสิงหาคม คงเอากำหนดเดือนหนึ่งที่ต้องเลื่อนออกไปนั้น บวกเข้ากล่าวอย่างนั้นเอง ไม่รู้ว่าเพิ่มอธิกมาสเพื่อจะใช้วันทางจันทรคติอันเร็วกว่าทางสุริยคติให้ลงกัน เช่นให้ฤกษ์ที่จำพรรษาอันค่อยเหลื่อมจากกำหนดออกไป จนถึงเดือนหนึ่งนั้นตรงตามเดิม เพราะเหตุนั้นพระมติของเสด็จพระอุปัชฌายะของข้าพเจ้าน่าจะถูก ข้าพเจ้าดำริหาทางสันนิษฐานที่เหมาะกว่านี้ยังไม่แลเห็น เหตุไฉนจึงไม่ให้จำพรรษาตลอด4 เดือนฤดูฝน เป็นปัญหาที่กระจ่าง <coughs> ต้องการเดือนท้ายฤดูฝนไว้เป็นจีวรกาล <coughs> คราวแสวงหาจีวร คราวทำจีวรผัดผ้าไตรจีวรเดิม ทั้งในเวลานั้นตอนเหนือน้ำคงลดแล้ว เช่นในประเทศของเรา ภิกษุจำพรรษาต้องมีเสนาสนะที่มุงบัง มีบานประตูเปิดปิดได้ ห้ามไม่ให้อยู่จำพรรษาในกระท่อมผี ในร่ม เช่นกลดพระธุดงค์หรือกุฏิผ้า เช่นเต็นท์ ในตุ่มคือกุฎีดินเผากระมัง ในโพรงต้นไม้บนค่าคบต้นไม้ ในสังฆารามเป็นหน้าที่ของภิกษุเสนาสนะคหปกะ จะแจกเสนาสนะแก่ภิกษุทั้งหลายให้พอกัน ภิกษุผู้ได้รับแจกเสนาสนะแล้ว พึงปัดกวาดจัดเสนาสนะให้เรียบร้อย จนถึงตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้เสร็จ นี้เป็นบุรพกิจอันจะพึงทำก่อนเข้าพรรษา เสนาสนะควรแจกก่อนให้ผู้ได้รับมีเวลาจัดให้สะอาด ทันวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาทำกันอย่างไร ในบาลีกล่าวเพียงให้ทำอาลัยคือผูกใจว่าจักอยู่ในที่นี้3 เดือน ความลงสันนิษฐานนั้นเองชื่อว่าทำอาลัยในที่นี้ แม้หากจะไม่ทำอาลัยแต่เมื่อถึงกำหนดเข้าพรรษาแล้ว ไม่ไปแรมข้างไหนก็ได้ชื่อว่าเข้าพรรษาเหมือนกัน แต่ในบัดนี้มีธรรมเนียมที่ประชุมกัน กล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันว่า อิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวสังอุเปมะ แปลความว่าเราเข้าถึงฤดูฝนในอาวาสนี้ ตลอดหมวด3 เดือน การจำพรรษาอยู่ในที่ เดียวเดียวนี้ ควรมีเขตเป็นเครื่องกำหนดว่าอยู่ในที่เดียวเพียงไหน ในข้อนี้แลท่านลังเลกันจะกำหนดด้วยวิหารคือกุฎีที่อยู่ หรือกำหนดด้วยอาวาสทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้น จึงตั้งธรรมเนียมอธิษฐานพรรษาเฉพาะรูปเฉพาะรูป ที่กุฏิซ้ำอีกว่า อิมัสมิงวิหาเร อิมังเตมาสังวสังอุเปมิ แปลความอย่างเดียวกัน เปลี่ยนแต่เพียงในวิหาร แทนในอาวาส ข้าพเจ้าเข้าใจว่า สุดแต่จะกำหนดเขต ดุจเดียวกันกับสมมุติสีมาแดนทำสังฆกรรม ถ้าภิกษุทำกุฎีอยู่จำพรรษาในป่าเฉพาะรูป เช่นนี้ คงกำหนดเขตเฉพาะกุฎีกับบริเวณ เข้าในคำบาลีว่า ปาติปเทวิหารังอุเปติ เสนาสนังปัญญาเปติ ในวันปาติหมด คือค่ำหนึ่ง เข้าสู่วิหารจัดเสนาสนะ ถ้าอยู่จำพรรษาเป็นหมู่กัน เช่นนี้คงกำหนดเขตตลอดที่อยู่ของหมู่ที่เรียกว่าอาวาส เข้าในคำบาลีว่าทวีสุอาวาเสสุวัสสังวัสติ แปลว่าอยู่จำพรรษาในอาวาสสองแห่งที่ท่านห้าม ในภายหลังความสันนิษฐานของท่านลงในอันกำหนดเอาอาวาสเป็นเขต จึงมีธรรมเนียมบอกเขตอาวาสให้ภิกษุทั้งหลายรู้ในวันอธิษฐานพรรษา จะยังอรุณให้ตั้งขึ้นในเขตนั้น สำหรับวัดสัมพันธวงศ์ของเรานั้นได้มีเขตจำพรรษาดังต่อไปนี้ ทิศเหนือแนวจรดกำแพงเริ่มจากอาคาร5ชั้น ยาวไปผ่านกุฏินาถประสิทธิ์ จรดด้านหลังกุฏิมณีคุณ จนถึงตึกแม่ชีอาศัยอยู่ ทิศตะวันออกแนวกำแพงถนนทรงสวัสดิ์จากอาคารตึก5ชั้น จรดอาคารพุ่มเทียนประสิทธิ์ ทิศใต้แนวกำแพง ด้านหลังตึกพุ่มเทียนประสิทธิ์ จรดด้านหลังโรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ และทิศตะวันตกแนวของหมู่ตึกที่แม่ชีอาศัยอยู่ตลอดแนวจรดตึกเทพกิติมานนท์ ถึงวันเข้าพรรษาไม่เข้าพรรษาเที่ยวเร่ร่อนไปเสีย ไม่สมควร ภิกษุครั้งก่อนถือเป็นกวดขัน เช่นภิกษุชาวเมืองปาถา เดินทางมาเพื่อจะเฝ้าพระศาสดาถึงเมืองสาเกต ยังอีก6โยชน์หรือ7โยชน์ก็จะถึงกรุงสาวัตถีที่เสด็จประทับ แต่พอถึงวันเข้าพรรษาต้องจำใจอยู่จำพรรษาที่นั่น มีใจรำจวนถึงพระศาสดาว่ามาอยู่ในที่ใกล้แต่หาได้เฝ้าไม่ กำลังเดินทางอยู่กับพวกโคต่างก็ดี กับพวกเกวียนก็ดี หรือเดินสารไปในเรือของเขาก็ดี เมื่อวันเข้าพรรษามาถึงเข้า พึงเข้าพรรษาที่นั่น ที่ท่านแนะให้ผูกใจว่า อิทวัสสังอุเปมิ แปลว่าเราเข้าพรรษาในที่นี้ ถ้าพวกโคต่างก็ดี พวกเกวียนก็ดี เขายกไปอื่น ท่านให้ไปกับเขา ถ้าเขาถึงตำบลที่ภิกษุหมายจะไปในพรรษา ท่านยอมให้อยู่จำพรรษากับพวกภิกษุในที่นั้นได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาถึงถิ่นของเขาก่อน ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ไม่ตั้งเป็นหมู่ดุจเดิม ท่านแนะให้อยู่กับพวกภิกษุในตำบลนั้นต่อไป เดินสารไปในเรือก็เหมือนกัน ในสามสถานนี้ ท่านว่าพรรษาไม่ขาด ได้เพื่อปวารณา คราวจำพรรษาเป็นอภิรักขิตสมัยที่ภิกษุบำเพ็ญสมณธรรมจะตั้งข้อกติกานัดหมายกัน ห้ามไม่ให้ตั้งข้ออันไม่เป็นธรรม ท่านแสดงตัวอย่างไว้ว่า เช่นห้ามไม่ให้บอกไม่ให้เรียนพระวินัย ไม่ให้สาธยายพระธรรม ไม่ให้มีเทศนา ห้ามไม่ให้ บรรพชาอุปสมบทและนิสัย ห้ามไม่ให้พูดกัน เกณฑ์ให้ธุดงค์ เกณฑ์ให้บำเพ็ญสมณธรรม ให้นัดหมายกันแต่ในข้ออันเป็นธรรม พูดชักนำเพื่อให้เกิดอุตสาหะในการบอกการเรียนธรรมวินัยเป็นต้น เพื่อขวนขวายในกิจพระศาสนา เพื่อรู้ประมาณในการพูด เพื่อมีแก่ใจสมาทานธุดงค์และบำเพ็ญสมณธรรมตามสติกำลัง เพื่อเอื้อเฟื้อแนะนำกันในวัดนั้นๆ เพื่อรักษาความสามัคคีไม่วิวาทแข่งแย่งกัน เพื่อรู้จักนับถือเกรงใจภิกษุอื่น เช่นจะสาธยายไม่ทำความรำคาญแก่ภิกษุผู้บำเพ็ญภาวนา หลีกไปทำในโอกาสส่วนหนึ่ง ข้อห้ามไม่ให้ตั้งกติกาอันไม่เป็นธรรมนี้ ควรใช้ได้ในที่อื่นทั่วไป ภิกษุผู้เข้าพรรษาต้องอยู่ในที่เดียว อันกำหนดด้วยเขต ดังกล่าวแล้วตลอด3 เดือนจนพ้นวันปวารณาแล้ว จึงจะออกเที่ยวจาริกได้อีก ถ้าหลีกไปเสียในระหว่างนั้นเกิน7 วัน ไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษา ดังจะกล่าวข้างหน้า ถ้ามีธุระจริงๆ ทรงอนุญาตให้ไปได้ แต่ให้กลับมาใน7 วัน เรียกว่าไปด้วยสัตตหกรณียะ หรือเรียกสั้นๆว่าสัตตหะ ไปแรมคืนในที่อื่นไม่เกินกำหนดนั้นพรรษาไม่ขาด ได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษา ถ้าเกินกำหนดพรรษาขาด เมื่อจะไปด้วยสัตตหกรณียะ ให้ผูกใจว่าจะกลับมาใน7 วัน แม้ไม่ได้ทำในใจไว้แต่เดิม เช่นไปคิดจะกลับในวันนั้น แต่เผอิญมีอันตรายเกิดขึ้นกลับไม่ได้ เห็นว่าพรรษาไม่ขาด เพราะยังอยู่ในพระพุทธานุญาตนั่นเอง ทั้งจิตคิดจะกลับก็มีอยู่ การไปด้วยสัตตหกรณียะ ไม่จำจะทำพิธีก็ได้ เพราะเหตุนั้นในบาลีจึงมีพระพุทธานุญาตไว้ว่า ยังอีก7 วันจะถึงวันปวารณา ภิกษุออกจากอาวาสไปเลยก็ได้ พรรษาไม่ขาด บาลีนี้ก็แสดงไว้ว่า ไปด้วยไม่ผูกใจจะกลับก็ได้ ในที่นี้ว่าไปเลยได้นั้น เพราะวันสุดแห่งการจำพรรษาตกในวันที่7นั้น ในที่อื่นบ่งให้กลับใน7 วันนั้น เพราะยังไม่สิ้นกำหนดจำพรรษา ในชั่ว3 เดือนนั้นทรงอนุญาตให้สัตตาหะได้คราวเดียว หรือหลายคราวก็ได้ ไม่ปรากฏชัดในบาลี เข้าใจกันในบัดนี้ว่า หลายคราวก็ได้ แต่ทำเป็นกิจลักษณะ ต้องมีธุระจึงไป พอเสร็จก็รีบไป หากจะรวมวันที่ไปในต่างคราวเข้าด้วยกัน บางทีจะไม่เกิน7 วันหรือราวนั้น เช่นนี้พอสมควร แต่ข้อที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า เข้าพรรษาแล้วยังไม่ทันค้างคืนสัตตาหะก็ได้ ดูลอกแลกจัดนัก จะชื่อว่าอยู่จำพรรษาได้ละหรือ ไม่ต้องกล่าวถึงอยู่คืนหนึ่งแล้ว ไปเสียตั้ง7 คืน ท่านคงอนุญาตเป็นแท้ ใน3 เดือนอยู่ในที่ว่าจำพรรษาเพียง11หรือ12 วัน นอกจากนั้นไปเที่ยวเตร่เสียข้างไหนๆ ก็เห็นจะได้ละสิ ธุระเป็นเหตุไปด้วยสัตตหกรณียะ อันกล่าวในบาลีนั้นคือ กอไก่ สหธรรมิกหรือมารดาบิดาเจ็บไข้รู้เข้าไปเพื่อรักษาพยาบาลก็ได้ ขอไข่ สหธรรมิกกระสันจะสึกรู้เข้าไปเพื่อระงับก็ได้ คอควายมีกิจสงฆ์เกิดขึ้นเป็นต้นว่าวิหารชำรุดลงในเวลานั้น ไปเพื่อหาเครื่องทัพสัมภาระมาปฏิสังขรณ์ได้อยู่ คอระฆังทายกต้องการจะบำเพ็ญกุศลส่งมานิมนต์ไปเพื่อบำรุงศรัทธาของเขาได้อยู่ แม้ธุระอื่นนอกจากนี้ที่เป็นกิจจลักษณะอนุโลมตามนี้ เกิดขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน ในเวลาจำพรรษาอยู่ มีอันตรายเกิดขึ้นจะอยู่ต่อไปไม่ได้ จะไปเสียจากที่นั้นพรรษาขาด แต่ท่านไม่ปรับอาบัติ ในบาลีแสดงอันตรายไว้ว่า กอไก่ถูกสัตว์ร้ายก็ดี โจรก็ดี ปีศาจก็ดีเบียดเบียน ขอไข่ เสนาสนะถูกไฟไหม้ หรือน้ำท่วม คอควาย ภัยเช่นนั้นเกิดขึ้นแก่โคจรคาม ลำบากด้วยบิณฑบาต ในข้อนี้ชาวบ้านเขาอพยพไป จะไปตามเขาก็ควร คอระฆังขัดสนด้วยอาหาร โดยปกติไม่ได้อาหารหรือเภสัชอันสบาย หรือไม่ได้อุปถากที่สมควร ในข้อนี้ยังทนอยู่ได้ ควรทนอยู่ไป พระศาสดาได้ทรงกระทำเป็นตัวอย่างไว้ เมื่อครั้งทรงจำพรรษาอยู่เมืองเวรัญชาข้าวแพง ภิกษุสงฆ์ได้ความอดอยากแม้อย่างนั้น ยังเสด็จอยู่จนตลอดพรรษาต่ออยู่ไปอีกไม่ได้จริงๆจึงค่อยไป งองูมีหญิงมาเกลี้ยกล่อมหรือมีญาติมารบกวนล่อด้วยทรัพย์จิตเป็นธรรมชาติกับกรอกเร็วสักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ไปเสียก็ได้ เห็นทรัพย์อันหาเจ้าของมิได้ก็ดุจเดียวกันจอจานสงฆ์ในอาวาสนั้นรวนจะแตกหรือแตกกันแล้วไปเพื่อจะห้ามหรือเพื่อจะสมาน ในข้อนี้ถ้ากลับมาไม่ทันควรไปด้วยสัตหกรณียะ ภิกษุรับนิมนต์ของชาวบ้านก็ดีหรือนัดกันเองก็ดีเพื่ออยู่จำพรรษาในที่ใด ไปอยู่ในที่นั้น ทำให้คลาดเสียต้องปฏิสวะทุกกฎแปลว่าทุกกฎเพราะรับคำแม้ในการรับคำอย่างอื่นแล้วทำให้คลาดก็เหมือนกันท่านปรับเพียงทุกกฎนั้นมีคำอธิบายว่าเพราะเจตนาเดิมบริสุทธิ์ถ้าจงใจจะทำให้คลาดมาแต่ต้นท่านว่าเป็นปาจิตติยะเพราะรับเป็นทุกกฎเพราะทำให้คลาด ข้าพเจ้าเห็นว่าวัตถุยังไม่จัดว่าเท็จลงไปโดยส่วนเดียวเหมือนเห็นจงใจพูดว่าไม่เห็น ความสำเร็จผลอยู่ที่ทำหรือไม่ทำถ้าจะเทียบกับองค์ของมุสาก็เท่ากับวัตถุไม่ปรากฏ มีแต่เจตนาและยังไม่ได้ทำวิการกายหรือวาจาให้เขาเข้าใจด้วย ยังไม่สำเร็จเป็นมุสาควรปรับเป็นปฏิสวะทุกกฎตามบาลีเท่านั้น แต่ทุกกฎเพราะทำผิดสัญญาชนิดนี้อย่าพึงเข้าใจว่าเบา ล่วงได้ง่ายๆอาจให้ร้ายกว่ามุสาบางอย่างก็ได้ ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาตลอด กาลจนได้ภาวนาแล้วย่อมได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษานับแต่วันปาฏิบทไปเดือนหนึ่ง คือเที่ยวไปไม่ต้องบอกลาตามสิกขาบทที่6แห่งอเจรกวรรค ในปาจิตติยกันหนึ่งเที่ยวจาริกไปไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับหนึ่ง ฉันคณโภชและปรัมปรโภชได้หนึ่ง เก็บอติเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนาหนึ่งจีวรอันเกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของได้แก่พวกเธอหนึ่ง ทั้งในโอกาสเพื่อจะกรานกฐินและได้รับอานิสงส์5ข้างต้นนั้นเพิ่มออกไปอีก4เดือนฤดูเหมันอายังวิเนกธามยาเดสิตาซาทายสมันเตหิสั้นละเคตับบา